ลงมาเถิดฝนมันตกแล้ว
อู้ตกก็ตกเบิดมื้อเบิดเว็นบ่บอกบ่กล่าวบ่เล่าบ่ฟัง
ป๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า เอ้าคือนั่งตากฝนไปเท่นี่
โอ้ยกะตอนถามมันบ่ตกพอแต่ป๋ามาฮอดปุ๊บมันก็ตกปั๊บจั่งซี้ล่ะ
สิเป็นนางเอก MV บ่จ้า
เอ้าบ่เคยได้ยินติ
ว่า
ผู้หญิงกลางสายฝน
ต้องมีน้ำตาแหน่เดะ
เช็ดออกแล้ว ฝนมัน
<chuckles>
หวดลงใส่
อย่ามื่นตาไปน้ำตาแดงย้อนเด้
เออ ว่าแต่ป๋าสิเอาฟาดโกกับมิกฟอดไปใส่อิหยัง
อ๋อฟาดกูนี่ป๋าจะเอาไปใส่มันสำปะหลัง
อืม
ป๋ามีความรู้สึกว่าป๋าสิรวย
สิรวย
ไปเบิ่งพยากรณ์เกษตรมาแล้ว
เออ
มันสิขึ้นราคาปีนี้
ปานนั้นบ่
โอ้ย4-5 บาท
ป๊าดอีหลีว่ะ
ของป๋านี่ก็10 ไร่
เออ
ไร่ละ8 ตัน80 ตัน
โอ้โธ่
ตันละ 4,000
โอ๊ยคิดนำบ่ทันดอก
ป๋าได้ปั้นหน้าจั่งใดหั้นนะเป็นคนรวยน่ะ
ปั้น ปั้นจั่งซี้ล่ะ แล้วมิกฟอร์ดเดะซั้นน่ะ
เมฆวันเนี่ยท่าหน้ายาง
แม่นอันนี้ถูกต้อง
ว่าช่วงนี้ฝนตกเนี่ยต้องป้องกันเชื้อรา
ใช่
อย่างนี้ก็มีโรคเชื้อโรคเชื้อราคือจั่งคนนี่ล่ะ
เอ้าคือว่าจั่งซั้น
คนนี่ก็ยามฝนสิก็เป็นขี้กากเป็นสังคังไปแน่เด้
เออ
<laughs>
เป็นอยู่บ่เจ้าของน่ะ
โอ๊ยแฮ่งเก่าแฮ่งคันแฮ่งมันแฮ่งเก่า
โอ้
อุ๊ย ประสบการณ์ที่จะเว้าสู่ฟัง
เออ
แต่ว่าป๋าก็กลุ้มใจอยู่เรื่องหนึ่ง
อิหยังอีก
จำปีบ่ได้เบิ่งข่าวติ
<chuckles>
ขี้ลักขี้ขโมยทุกมื้อนี่
โอ้
บุรีรัมย์เขาตากข้าวอยู่มันกวดเอาเข้าข้างทางเขาเห็นบ่
บ่
มันจั่งซี้ต้องได้จ้างคนไปนอนเฝ้าเดะ เราเก็บกู้ขึ้นมานี่ เดี๋ยวรถ พี่น้องมันมาแบบรู้ตัวมันขนไปหมดเดะ
เว้าพื้นโจรเนาะหนูก็ย้านคือกัน กล้องวงจรปิดในบ้านหนูนี่ บ่อึด เห็นอยู่พู้นๆๆๆพู้นก็โตหนึ่ง
ต้นบะเขือก็ติดติเดี๋ยวนี้
ว้ายย้านคนลักมะเขือเนาะ
โอ้
ข้างในก็สองโต
โอ้
หลังบ้านสามโต
โอ้
ในห้องนอนสี่โต
ค่าไฟบ่แพงปานหยังติ
บ่จ่ายได้
ในห้องนอนก็ติดติ
แม่น
เอ้าสิไปเบิ่งหยังเจ้าของ
เบิ่งเจ้าของนอนนี่ล่ะเผื่อโจรมันเข้ามาหา
ไปป๋าไปเบิ่งให้บ่
บ่
<chuckles>
หือ คันเว้าเนาะ
หยอกๆๆๆๆ
เออป๋า คันว่าสิจ้างคนงานแม่นบ่ป๋าน่ะต้องหาดีๆเดะติดใบประกาศติดใบสมัครบ่ซั้นก็ลงโซเชียลเด้อ
อืม
ต้องบอกรายละเอียดดีๆนะรับสมัครคนงานค่าแรงเท่าไหร่ต่อชั่วโมงเท่าไหร่ต่อวันเท่าไหร่
จำปีจำปี
หืออิหยังบัด
พ่อใหญ่งอกพ่อใหญ่งอกเบิ่งอันนี้
อิหยังยาย
เขาลักขี้ยางกัน
นั่นหั้งว่าตั่ว เว้ายังบ่ทันขาดปาก ยังบ่ได้งับปากลงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อันเรื่องลักเรื่องขี้ขโมยนี่
บ่
พวกนี้นิสัยบ่ดี
นี่ล่ะ
พวกบ่ได้หนังสือ
เออ
พวกบ่สั่งสอนพ่อแม่
บ่แม่นพ่อแม่บ่สั่งสอน
ฮะ นี่ล่ะมันสูนแฮงพ่อคนบ่ดีนี่
ยาย นี่ล่ะเนาะพวกโจรเนาะเฮาเพิ่งเว้ากันเมื่อกี้นี่เนาะอยู่ไสมันก็นำไปเอาว่าแต่ ลักหลายปานใดล่ะนั่น
ห้วย200 กิโลพุ่นแหม
ป๊าด ลักโพดลักโพแท้วะ
อื้อหือ
ลักบ่แบ่งลักบ่ปัน
เออ
ปะโธ่ของผู้ใดมาเฮ็ดซวยแท้เนาะบัดนี้เนาะ
เฮ็ดจั่งใดล่ะเฮาบัดนี้หือบ่แม่นของป๋าก็มีบ่
บ่แม่นติดไปนำบ่น้อบัดนี้เนาะ
ว้ายของหนูแฮ่งบ่มีคนเฝ้าพ่อใหญ่ดิดแฮ่งบ่อยู่ช่วงนี้ก็ดี
นั่น ปัญหาใหญ่เราแหละ ยายเฮ็ดจั่งใดยาย
เฮ็ดจั่งใด
โอ้ยสิไปแกล้งผู้ใหญ่บ้านหั้นแหล้วมันบ่ไหวเด้แบบนี้แหม
เออแม่น
แม่น
เออ
แต่ ตามกฎหมายแล้วเราต้องมีหลักฐานต้องมีพยาน
เออ
มันต้องครบเดะยาย
เออ
ข้อยก็มีอยู่ในโทรศัพท์ข้อยนี่มีหมดทุกอย่างอยู่ในโทรศัพท์นี่
มีหยังหนูนี่
หลักฐานหั่น เอ้ามีฮอดรูปภาพมีฮอดหยังมีหมดอยู่นำข้อยนี่เจ้าสิเบิ่งบ่เจ้าไปเบิ่งโลด คันซั้นข้อยบ่กล้าไปแกล้งผู้ใหญ่บ้านดอก
มาเบิ่งดู
เอาเบิ่งคักๆดูป๋าบ่แม่นของเฮาก็เอาไปนำบ่นั่นน่ะ
เบิ่งโลด
โอ้อยากของเราไปเด้โอ้วัยรุ่น ขโมยยางถ้วย
ฮึ
200 กิโล ป๊าด ปานนั้นตัวนี้
โอ้ย
อันอีกอันอีก
ที่จังหวัดศรีสะเกษ
ว้าย
ว้าย
ศรีสะเกษ
เออ เจ้าไปมาแต่ไสยาย
เอาเขาลงโซเชียลเนาะข้อยเห็นข้อยก็ฟ้าวเอามาให้หมู่เจ้าเบิ่งนำนี่แหล้วข้อยว่าแม่นหยังผู้ใดมันคือโพดคือพงแท้เด้เอาก็เอาโพดขี้ขโมยแหม
โอ
อั
้
นโพดโพนี่มันบ่แม่นอันขโมยดอก
จั่งซี้
ยายนี่ล่ะ เอามาตื่นมาทวงกันหยังมันอยู่คนละหม้องคนอยู่ฟากโลกเอาไป
โอ้ยข้อยก็ว่าแม่นอยู่บ้านเฮาเนาะ
โอ้ยยายต้องเบิ่งดีๆว่าข่าวมันต้องเบิ่งว่ามันเกิดอยู่ไสมันต้องเป็นข่าวกรองแล้ว
เออ
ค่อยไปใช้ประโยชน์ได้
เอ้าข้อยก็ว่ามันกว้างแล้วเดะนี่มันลงโซเชียลอิหยังให้ข้อยเห็นอยู่ข้อยก็ว่ามันกว้างพอแรงแล้วเดะ
โอ้ยสร้างเด้ ผู้เฒ่าโซเชียล
ตกใจเบิด
กระโตกกระตากระตื้อกระตา
เอ้า
เออ
มันดีแล้วตั่วผู้เฒ่าคือข้อยนี่ฉลาดเฉลียวแหม
โอ๊ยไปนี่ๆๆไปทำบัตรเย็นพู้นไป
โอ้ ไปละซั้นคันว่าจั่งซั้น
ก็นึกว่าอยู่บ้านเรา
แนวนี้ล่ะ งัวบ้าอยู่แอฟริกาที่แม่เอิ้นเราไปฆ่างัวเราถิ้มเนี่ยโอ้ไปเลิกๆๆสิเป็นให้เป็นวัด
ไปแยกย้ายแยกย้าย
อันเงินนี่เอาไว้ก่อนเด้อ
โอนมาเด้อ
จ้า พุ่นล่ะเก็บมันพุ่นล่ะ
ว้าย เป็นบ้าเนาะมานั่งตากฝนเราก็ได้